สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโว
สัทธาราคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตังพนันตุ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิต ด้วยคิดว่า ขออานุภาพพระปริตรจงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติ พร้อมด้วยพระราชวงศ์ พร้อมด้วยเสนามาตย์ แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่าน ตั้งใจสวดพระปริตร สมันตาจักวาเรสุ อัตตราคาชันตุเทวตา เทพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลาย จงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สักขโมคทัง จงฟังซึ่งพระสัทธรรม อันให้สวรรค์และนิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าแห่งมุนี สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ขอเชิญเหล่าเทพเจ้า ซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดี รูปภพก็ดี และภุมมเทวดา ซึ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือยอดเขา และเขาขาดก็ดี ในอากาศก็ดี ในเกาะก็ดี ในแว่นแคว้นก็ดี ในบ้านก็ดี ในต้นพฤกษาและป่าชัฏก็ดี ในเรือนก็ดี ในที่ไร่นาก็ดี และยักษ์และคนธรรพ์ และนาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบก และในที่อันไม่เรียบราบก็ดี ซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียง จงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ คำใดเป็นคำของพระมุนี ผู้ประเสริฐท่านสัตบุรุษทั้งหลาย จงสดับคำนั้นแห่งข้าพเจ้า ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา
ดูก่อนท่าน
ผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย
การนี้เป็นการ
ควรฟังธรรม